ทำยังไม่เป็นพี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่ทำก่อน
เนี่ยทำแล้วบอกให้เบาออกอะครับ
อันนี้มันมีอันแดงๆนะนี่
ไล่กินแน่นะ
มันเข้าไป อยู่เป็นบงเป็นเบ้งนะมันเป็นเจ้าความไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ อ๋อต้นไม้
ฟันลงมาก็
ฟันตัว
มันไม้มันจะพลิกเอาลังขึ้นข้างบนเลย
อ๋อ
เอื้อมไม่ถึงอ่ะ
ถ้ามันอย่างนี้มันจะต่อไปจิก
นี่ตัวใหญ่นะเนี่ย
ทึ่งหลวงเนาะ ไม่ใช่ทึ่งที่เขาเลี้ยงเป็น นั่นนะ
นั่นน่ะตัว
นั้นมันเป็นทึ่งที่ ดำตัวเล็กๆเอง
อืม
โอ้แม่ป้าเอาหงอมนี่ไว้เนี่ยหามเนี่ย
แมว
เล่าออกเนี่ย ป้าจำเต็มมากครับ
ยายจะไปไหน
เนี่ย
หางไม่ได้เอาเนี่ย
บ่หันเอาเหี้ย
เนี่ยผมเอานิ้วจิ้ม
น้ำก็ไม่กิน
น้ำเบิดอะเขาไปซีคอสก็เบิด
เนี่ยน้ำหวานแท้ๆนะก่อนลงขวด
น้ำกินก็มีน้ำร้อน
อือหือ
ไปย่า ไปย่า
ได้พลังงานเลยล่ะ
ไอ้แกก็ยังไม่คุยกับสุตังเลย
เราก็มาเก็บสิ่งเจือปนสิ่งสกปรกออก
ไอ้แกทำไมก็ยังไม่คุยกับสุตังเลย
ไม่รู้ไม่ยายไปไหนวันนี้
มี หาหมอน้อยเขาเลยนะ
ไปที่นอกที่หมอ
มาอุ้มลาบตัวเนี้ย
กินเลยนะ
มันน่าต้องเห็นน้ำฮ้อนไป
พอรู้นี่ต้องเห็ดน้ำฮ้อนจังหน่อย
เนี่ยแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง สักหน่อยหนึ่งนะ
น้ำผึ้งกับตาสะดุ
เนี่ยน้ำผึ้งหยอดหน่อยนะ
เย็นให้แล้วลงเอาแต่เห็นแบบนี้
นี่น้ำผึ้งแท้ๆตักใส่
รอตักใส่อันห้อยหน่อยนะ
เนี่ยนี่คือยาชนิดหนึ่งใช่ไหมตา เกี่ยวกับ
ยาสมุนไพร108
108
108ชนิดนะ
ไม้นั่นดิ
ดีแล้ว
100 ดอก
คืนท้ายมันเห็น
100 ดอกพันชนิดเลยนะ
อ๋อ
ไม่ยาไปใช้กินนู้นนะ
เอาแม่กินดิแม่ตักมาแม่กิน
ลองดูดิ
ผมเคยกินแล้ว เขาที่แล้วตาให้เป็นตั้งเยอะ
พันชนิด
ผมก็ไปแบ่งเพื่อนแบ่งแม่ผมกินนะแต่ละคนก็บอกไม่รู้จักตอนแรกผมนึกว่าจะรู้จัก
ดีว่ากับกินจะมาก
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ระย่อมน้อย ตาไปใส่ว่า ไอ้นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โสม
โสมเนี่ย
สาวซื้อมาให้นะ
เหรอไม่ธรรมดา
นี่น่ะ
วัดเราไหนมาหอยเหมียนคือมีแต่ห้างไม้มัง แล้วหามาเอาเล้าใส่หือ
จำไม่ห้ามลุง
เนี่ยนี่น่าจะเป็นเหล้า80นะตา เหล้าป่า
อันนึงก็ได้หมด
บีบน้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งที่ไปเก็บมานะ อันนี้ถุงใหม่ อยู่ในหม้ออีก เอามาบีบคั้นแล้วส่วนที่เหลือก็จะไปทำขี้ผึ้ง เอาไปถวายวัด
ทำเป็นเทียนก็ได้
ทำเป็นอะไรนะแม่บ้า
เทียนเข้าพรรษา
อ๋อเทียน ผึ้งแท้ล้วนๆเลยนะเนี่ย คือไอ้พวกที่มันไปเดินขายแถวกรุงเทพนั้นมันแบะแซนะแม่นะ
ไม่รู้แม่ไม่ได้ซื้อกรุงเทพอ่ะ แม่ก็ซื้ออย่างนี้แล้วก็คั้นอย่างนี้แล้วก็เอาอย่างนี้เลย
โอ้ยตกไปใส่แล้วว่าตัวนั้นนะ
เดี๋ยวค่อยตักออกมั่งแม่ ขึ้นไปเอาผึ้งไปตีผึ้งก็ไม่ง่าย
แม่นวดหน้าแม่ก็เอานี้ผสมด้วยนวดตอนเย็นตอนเช้าน่ะ
แล้วแม่ล้างไหม
ไม่ล้างก็เอา
ไม่ล้าง
ไป30 นาที
อ๋อ30 นาทีนึกว่านอนหลับไปเลย
โอ้โหมดตอน
<laughs> ตื่นเช้าขึ้นมามดทำรังบนหน้าเลยล่ะ เนี่ยพอบีบเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ใส่กันเลยสไลด์
พอออกมาเป็นแบบนี้เราก็เอาไปทำเป็นขี้ผึ้งใช่ไหมแม่ เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราคั้นอีกมันจะมีน้ำไหม
นี่ต้มเราไปต้มยังมีน้ำออกมาอยู่นะ
อืม
เพราะว่ามันเราไม่ได้บีบจนนี่ เขาไม่ยาต้มของนานาอันอยู่บ้าน
ลงแล้วนะ
บ่ใหญ่โหด
โอ้จับมีดทีแล้ว
สวยนะ เหลืองอลามเลยล่ะ
ใส่ขวด นี่ก็ตักใส่ขวดให้เขาเห็นด้วยเขาว่าเราผสม
โอ้ย
บางคนก็จะ
บางคนจะต้ม น้ำตาล
บางคนจะต้มน้ำตาลมา
ผสม
เราไม่เห็นกับตา อันนี้เขาขี้โกงอ่ะ
ใช่ แล้วก็กินน้ำตาลเข้าไปอีกเนาะคนที่ซื้อ ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ใหญ่นะ
อ้าวปูน้อยใส่บ้างมันภาษาบอกมาก็มันน่าบอก
ปูหิน ปูหิน
เอาดีเขา
งอมไหมได้ไหม
เขาก็ย่าเอาถุงไปเถีย
ช่วงนี้อันนี้เราต้องล้างขี้ออกด้วย
เอาล้างเดียว
อ๋อ
เฮียกับพวกนี้ครับ
ครับพรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยวรอบหน้ามา จะมี
เอาตัวใดตัวนั้นวะแยกไว้
เอากันนี้นะ
บอกเอางอมกันไว้ เอ้ย
ผมไปหาไม่โอ้มันบิดนะงอมไว้
จะได้
มันเนี่ย
เข้าไปศึกษาเพิ่ม
เอาหงายมันนะ ไอ้เอาง่ายก็ง่ายงวมก็งวมแม่ตัวไหนง่ายไปเด้อ
ครับเอาเดี๋ยวเที่ยวนะ ง่ายจังเนี่ย
เอาง่ายก็ง่ายคือกันจะไปงวมมันนี่งวมแล้ว
ละเห็นแล้วก็ในหงวม
อันนี้เอาแต่มัน
ไม่จังนี่ปิ้งมึงมีปิ้งเขาบอก
เอามาไล่เอาไล่จังเลย
เอาแต่ไขมัน
อันนี้คือจะพี่หนูนีจะไปทำอะไร เอาไขมัน
อันนี้เอาไว้ไปผสมกับไอ้เครื่องปรุงที่เราทำ
เอามันปูไว้ผสมกับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้
จะได้จะมีกลิ่น
มันปู
เก่งหินอันจัง
แล้วก็ดองมันเก็บไว้ทำอะไร
ก็ใส่เครื่อง
โอเค
เฮ้ยก็คืออยู่ว่าเอ้ยก็ไปเห็นจะเห็นแล้วเนี่ยเปล่าพอบดก็หอยน้อยเนี่ย ห้ามหอว่ามีปูจังบ่ดิ
นี่คนแกะ นี่เป็นหมอยานะ ทั้งหมอยาแล้วก็ทั้งคนวางปู
เอาหมอยาแล้วก็ทั้งหาอะไรทุกอย่างเนาะ
รู้พืชสมุนไพรเยอะนะ
แต่ชอบวิ่งเนาะ
ชอบวิ่งวิ่งวันนี้พาผมวิ่งอยู่
วิ่งเร็วน้อย
วิ่งเร็ว เราสองคนวิ่งกันเร็วมากเลยวันนี้
ไม่วิ่งก็ร้อง
ใครจะอยู่อ่ะ
กว่าเฮียแกโดดก้อนหินไม่
ทำอะไรกัน
เราน้อยหิเนาะ
ว่าปุ้ย
ผมยังพอได้อยู่
ไปตำเครื่องให้แม่
เดี๋ยวผมไปโดดก้อนหินไป
แต่กลางคืนผมยอมเลยเมื่อคืนโอ้โหยอม
ไปปั๊บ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 
โอ้โหนั้น
ไวเนาะ
พ่อเสกไว้
หนาวไม่เฮียบรรยากาศเป็นไง
ดีดี
ไม่รู้นั่งคุยกันถึง
อันนี้เครื่องปูเครื่องใส่ปู
ใช่นี่จะแกงหน่อไม้
อ้าว
นี่เครื่องใส่ปูเครื่องยังไม่ได้
เครื่องใส่ปู อันนี้แม่ของเชฟนะ เป็นคนเตรียมเครื่อง เชฟไปเตรียมปู แม่เชฟเตรียมเตาถ่านด้วย เราหลังจากเข้าป่าออกมาก็ได้ วัตถุดิบมาทำกิน
หัวขี้ไข่
เดี๋ยวก่อน
ไข่มีเนื้อหมู
เดี๋ยวก่อนไอหัวขี้ไข่คืออะไร
ตะไคร้
ตะไคร้อ๋อ ไอเนี้ยคือเครื่องปู
แล้วก็หอมแดง
อันนี้จะ
พริก
ป้าจะเอามาหมกใช่ไหม
จะยัดกระดอง
อ๋อ
ยังเขาจะ
นี่แหละแม่บ้าน ของตำบลของนาก้ามเนี่ยบ้าน โรงเรียนเลยแม่พันโลงอ่ะ
เอาซิม
ยันโอ้โหน้ำห้อยแย่มาแม่ มันไปเอามาแล้วได้ประมาณโล2 โลเลยนะ
เป๊ะ
เนี่ยขั้นตอนสำคัญ
พี่กินข้าวได้ไหมวันนี้ผมไปเอาข้าวมานี่
กินเลย
หุ้งไหมหุ้งเขาไหม
กิน
ข้าวเลย ข้าวสวยเลยข้าว
ผัดข้าวเจ้าแล้วลุงชนก็จะกินด้วยซุ้มน่ะ
สวยเลยข้าวเหนียว
เอาข้าวสวยดีกว่าจ้ะ
ข้าวหลาม
อ๋อ ก็ยัดเข้าไปที่กระดอง แล้วก็เอากระดองไปแปะไว้กับตัวมันเหมือนเดิม
เอาอันนั้นกระตองมาหั่น
พี่ให้ลุงชนจับถ่ายให้พี่พันหน่อยคันนี้
พันอะไรอ่ะ
พันปู
ได้มีส่วนร่วม
เป็นเซฟ
จะได้เป็น
อันนี้บอกใครแซ่
ทำมากับมือ
เอาใส่จังเลยหรือวะ
ก็มีเมนตีเบิ้งด้วย
ปูหินนะ
เขาเรียกอะไร
แล้วบ้านหางมีใครปะ
หวะ
เดี๋ยวแม่
อั่ว
หวะปู
อั่วปู
ทำปูยัดไส้อย่างนี้ดีไหม
ปูยัดไส้ดีกว่า
อ๋อ
ยัดไส้หมู
เนี่ย
หวานี้
แล้วก็ทำอย่างนี้
มันคล้ายๆมันจะเป็น
โอเค
ในเลี่ยนสักหน่อยเนาะ
เอา
อ่า ครอบลงไป
ปูทะเลยิ่ง
แล้วก็ทำอย่างนี้
กระดอง
เอาอย่างนี้อย่างนี้
อืม
นี่แล้วก็เอามีอะไร เนี่ยเห็นไหม ขนาดผมเป็นผู้ชายผมยังทำเป็นเลย
อ๋อพัน เอาต้องเป็นหมดทุกอย่างอ่ะ เพราะว่าถ้าแม่บ้านไม่อยู่ก็ต้องทำกินเองใช่ไหมที่เนี่ย
เราทำอย่างนี้วางไว้เลย
อืม
ไม่ต้องทำอะไร
อ๋อกันเขาก็เด้งเฉย
กันเขา
การ
ออกจากกันนะ
ออกจากกระดองเขา
ๆตอนนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ไปหายดูจนผมจุกปลาไหลด้วย
อืมน่าสนใจนะ
เอาตัวเท่าไหร่ ตัวละโลหรือตัวจะ7 ขีด
ปลาไหลตัวละโลมีเหรอ
ไม่ครึ่งโล
มีนะเนาะ ครึ่งโลก็มี
เนาะ
5 ขีดนะ
เนาะ
จกมือเปล่านะ
ปลาไหลเขาเรียกปลาไหลนาหรือปลาไหลอะไร
ปลาไหลน้ำ
ตามคลอง
เนี่ยน้ำตำสะตำ
อ๋อ
ตามคลอง
ฝายนี่แหละ
เนี่ย
ขาวหรืออะไรแดงหรือดำ
แดงแล้ว
แดงแล้วก็เหลือง
อ๋อ
มีหูเป็นคนนะ
อืม เหรอ
ตัวใหญ่ประมาณโลนึง
โอเค โอเคเคยเห็น
จกด้วยมือเปล่านะ
เปิดบางตู้เย็นมีป่ะ
ใส่ไข่เพิ่ม
เช็คเอาอันนั้นไหม
ไหน
เอาหม้อเอาอันซัก
เอาอย่างก่อน
ครับตา
หมดเลยเหรอน้ำผึ้ง
ยัง
ว่าเปล่าตา
ยังไม่เห็นตลาดเลย
เอาไปลองดูก่อนเนาะ
เอา ซัก
ของแท้เอาไว้ก่อน
เราเอาไว้กินก่อนเนี่ยกินกันเองก่อน ไอคนที่จะมาเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังพวกนั้น
ของแท้
ถ้าเราทำถ้าจริงๆจะเป็นรถด่วนใส่ตรงนี้
อืม อ๋อมันก็เอารถด่วนมาเพิ่มได้
มันจะอร่อยกว่าอีก เราไปสับใส่เนื้อหมูเนี่ย
แทนเนื้อหมู
อืม
มันก็ล้ำแต้เนี่ย
อ๋อ เออ
อันนี้เราไม่มีรถด่วนรถด่วนมันไม่มีแล้วเราเอาหมูแทน
อ่า
โอ้ย
โอเค
อย่าร้องเพลงนะ
อย่าร้องเพลงไง
อย่าร้องเพลงคือ
ตามสูตรมันจะเป็นรถด่วน
จ้า
ครับตามสูตรมันจะเป็นรถด่วน
เอารอก่อน
แต่ห่างเฮ็ดเล็กให้แหกกันเยอะ
โอ้โอ้โอ้
ในครกนี่มีอะไรบ้างนะแม่
ก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ตะไคร้พริกหอมแดงใบมะกรูดอยู่ในเนี้ย
ก็แล้วก็
ไข่ไก่
ใบแมงลัก
ใบมังลัก
ใบเมืองรักยังเหมือนเดิมเลยนะ
เฮ้ยบ่ได้ใส่เฮียอยู่โอ้เขาบ่ใส่ เนี่ยอันนั้นตัวนั้นแต่หอม
แต่จะให้อร่อยต้องเน้นชูรสหนัก
แต่นี่ไม่ได้เน้นนะไม่ได้ใส่เยอะหรอก
ไอ้ตัวนี้เขาไม่ใส่พริกนะตัวนี้
ไม่ใส่ ถ้าใส่เนี่ยโอ้ยไม่ได้นอนแล้ว นอนอยู่ห้องน้ำแล้ว
โอ้ยไข่ส้ม นี่ออด พึ่งเนี่ยนะออดก็
ออดทึงเนี่ยเขาเอิญออดทึง
ไข่ส้ม
ภาษาลาวเขาเรียก ออดทึง
ออดพึ่ง
เราเอาตัวอ่อนแล้วก็เอากับน้ำผึ้งใส่ด้วยกัน นี่แหละผมพูดให้เมื่อคืนเนี่ยว่าถ้าท้องไม่ดียา
เมนูเนี้ยคือออดพึ่ง
เราสมอะไรเลย
อันนี้คือตัวอ่อนผึ้ง
ไม่มีอะไรเจือปนนะเอ๊ะ
น้ำปูน้ำปลาไม่ใส่เลยนะ
คือนึ่ง
อ่อนผึ้งกับ
ว่ามันตัวน้อยอันนี้น้อยเด้
น้อยกับอันนี้
อันนี้คือนึ่งมาเหรอ
ไม่เราเอาไป
ต้ม
ตุน เออรสชาติเหมือนถั่วเลย
มันเราก็เอาแต่ตัวอ่อนกับน้ำผึ้งเราของเราเอง
ขาวๆเนี่ยคือตัวอ่อน และอันเนี้ยตาที่เป็นไอเนี่ยก็คือในรังเขาอะล่ะใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
เราฝานเอาตัวอ่อนออกมาแล้ว
ตัวที่มัน
แล้วเนี่ยคืออะไร
เก๋นิดนึง
เนี่ย
นี่ก็เป็นตัวอ่อนอ่อนที่สุดนะเป็นก้อนเนี่ย
อ๋อ
ไอ ตัวมันที่มันแตกแล้วมันจะไป
นี่จะเป็นตัวเก๋ที่สุดเนี่ยเป็นตัวดำๆเนี่ย
โอเค
เขาเรียกว่าไงมัน จับก้อนกันไง
รสชาติเป็นยังไงบอกคุณไหมเคย
เหมือนถั่วเลยกิน
เคยกิน
ไม่เคย
ตาหาฟันนั่นจะได้เป็นงอยแห้งหมด
โอ้ยหุ่งเขาเจ้าถ้าสิ่งก็ร้อยได้กินหมดเลย
อันนี้คือเกลือ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าอันนี้มันเราสีปนกัน ลงสีมันใช้อันเดียวกันมัน
อันนี้คือหมกปู
หมกปูสมุนไพร เป็นบ้าน อีสาน เป็นนะฮะ
กำลังจะทำขี้ผึ้ง
จับไว้ มีนี่ไปห่างๆมันหน่อยเนาะ
ตั้งเตาทำขี้ผึ้ง
ที่เพิ่งไปทำต้นประสาทซึ่ง
เอาขี้ผึ้งไปถวายวัดทำต้นประสาทผึ้งงานสงกรานต์นี่แหละ ที่นี่ใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อยก่อนใช่ไหม
อ่อยมันก่อน
แล้วมัน ผมก็ไม่เคยเห็นนะใส่
ก็เหมือนเราจะ ทำอะไรนะ
มันไม่ไหม้เหรอ
เจ้าไข่
เคี่ยวน้ำมันหมู
อ๋อ โอ้มัน ถ้าเป็นแบะแซนี่มันไหม้ติดหม้อเลยนะ
อันนี้มัน
เป็นคือน้ำผึ้ง
เนี่ยดูเดี๋ยวมันจะละลายไปเองเลย มันจะละลายคล้ายๆเราเอาแผ่นลงเลย มันมี อะไรนะมีคำโบราณบอกว่า เนี่ย เขา ที่เอวมัน
โบราณอีกแล้วอยู่กับคนโบราณนี่อย่างเงี้ยเราชอบ
เขาถามว่าขี้ผึ้งนี่มันมาจากไหน เอาเชือก รัดเอวมันเนี่ย เข็นเอาความลับของมันเอาขี้ผึ้งมาจากไหนเนี่ย มันไม่บอกเนี่ย เขารัดเอวมันเจ็บขาดเนี่ย มันไม่บอก
อันนี้เราก็ปิดฝาแล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ปิดปล่อยไว้อย่างงี้มันต้มมันเดือดเป็นน้ำ แล้วเราก็กรอง
ของเราก็ไป
กองแล้วมันจะเป็นไข่อยู่ข้างบน
ไข่
เอาผ้าขาวบางเนี่ยกอง
ครับแล้วตรงพื้นมัน
จะเป็นน้ำผึ้ง
โอ้
แล้วก็ เอามาต้มใหม่อีก แล้วก็เอาไป
กองอีก
เทใส่นี่เลย
อ๋อโอเค
มันก็จะเป็นขี้ผึ้งไปเลยมัน
โอเค
อธิบายค่ะ
อ๋อจะถลกบีบใช่ไหม
พี่ตั้งเอาวาง
โอเค
วางพื้นเลย
นั่นน่ะน้ำผึ้งอ่ะน่ะเห็นไหม
อันนี้คือไข่
ไม่
เราจะไปทำเป็น
เดี๋ยวมันจะเป็นไข่ขึ้นมา ส่วนที่เป็นไข่มันจะลอยอยู่ข้างบน
อ๋อโอเค
ยังมันยังไม่เย็น
โอ้โหร้อนเว้ยเฮ้ย
มันจะติดเลยนะ มันจะติดมันเกล็ดปลาเลย
ที่หมุน <coughs> นี่ร้อนนะจับไว้
ไม่ได้เอาหาม
ที่เอาซ่อมมาหมุนได้ไหม
แต่เทียบบ่ได้ ลวกกันที่นะแห้งจังนี้นะ
เราบีบในถ้วยได้ไหม
ไม่เราจะต้องหมุนนะคะนะหมุนให้บีบน้ำออกมา
น้ำพึ่งออกมา น่ะตะเกียบน่ะ
ไม้คันนีบเหรอ
ไม้ตะกีบ
อ่ะผมถือ นี่หนีบ
เอาส้อมนี่
จับดีๆนะ
โอ้โหร้อนเว้ยเฮ้ย
ไหวหรือเปล่า
ร้อนขึ้นมือเลย
มาเซ็กอีกเปล่าเล็กนิดเหมือนไหวไหม ไหวไหม
เอาตัวใหญ่นี้ นะ
เดี๋ยวตรงๆผม ตรงทางนู้น
พอละ
โอ้โหร้อนเว้ยมันร้อนขึ้น
มันจะเป็นไขออกมา แต่ไอ้พวกที่มันเป็นน้ำมันจะลงข้างล่างไง
ไอตัวกระเด็นมันก็เข้าแขน